ในคืนที่มืดที่สุดของปี มีเพียงแสงดาวดวงเดียวที่ยังส่องอยู่บนฟ้า และในคืนนั้น เขากลับมาจากหลุมศพที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพื่อถามคำถามเพียงข้อเดียว เธอยังจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้น เสียงของเขายังดังอยู่ในความมืด และเมื่อเธอตออบอ ดาวดวงนั้นก็เริ่มดับลงทีละน้อย ลมหนาวพัดผ่านทุ่งข้าวที่แห้งเหือด เสียงใบไม้เสียดสีกันดังเบาๆราวกับเสียงกระซิบของคืนมืด เดือนถูกเมฆบดบังเหลือเพียงแสงดาวดวงเดียวที่ยังส่องอยู่ มินนั่งอยู่บนขอนไม้เก่าใกล้ลำธาร เธอมองไปยังบ้านไม้หลังเล็กที่อยู่ไม่ไกล ในเงามืดนั้นมีเพียงแสงตะเกียงริบหรี่ส่องลอดหน้าต่างออกมา เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากทางหลังบ้าน มินหันไปช้าๆ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกขณะ กลิ่นควันไฟลอยมาตามลม ปนกับกลิ่นดินชื้นและน้ำค้าง เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ไหลผ่านผิวหนังจนขนลุก เสียงสุนัขเห่าไกลๆแล้วเงียบไปทันที มินลุกขึ้นยืน เธอพยายามเพ่งมองไปยังทางเดินที่มืดสนิท แสงดาวเพียงดวงเดียวสะท้อนในดวงตาของเธอ ราวกับมันกำลังมองกลับมา ลอมาหายใจของเธอสั่นไหว ประตูบ้านไม้เปิดออกช้าๆ เสียงไม้ลั่นดังในความเงียบ เธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงกรอบประตู มินขยับถอยหลัง เท้าของเธอเหยียบกิ่งไม้แห้งแตกเสียงดัง เงานั้นขยับเร็วขึ้น เสียงฝีเท้าเร่งเข้ามาใกล้ เธอก้าวถอยจนถึงขอบลำธาร เสียงน้ำไหลเบาๆกลับกลายเป็นเสียงที่น่ากลัว เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เย็นจัดอยู่ข้างหลัง มือของใครบางคนแตะที่ไหล่ของเธอ มินหันกลับไปทันที แสงดาวเพียงดวงเดียวส่องสะท้อนบนใบหน้าที่เธอจำได้ดี มันคือใบหน้าที่เธอคิดว่า จากไปแล้วนานหลายปี มินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ลอมาหายใจของเธอขาดห่วง แสงดาวเพียงดวงเดียวบนฟ้าเริ่มสั่นระยิบ เหมือนจะดับลงเมื่อเธอจ้องไปที่ใบหน้านั้น ชายคนนั้นยืนนิ่งไม่ไหวติง แสงตะเกียงจากบ้านสะท้อนผ่านลำธาร เผยให้เห็นใบหน้าซีดขาวริมฝีปากที่แห้งแตกและดวงตาที่เหมือนไม่มีชีวิต ที่ธันวา เสียงของมินสัน เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคือชายที่เธอฝังด้วยมือของตัวเองเมื่อสามปีก่อน คืนที่ฝนตกหนักในคืนนั้น เธอจำได้ดีถึงกลิ่นเลือดและกลิ่นดินที่ผสมกัน ภาพร่างของพี่ธันวาที่ล้มลงในทุ่งข้าวยังติดตาไม่เคยจางหาย ตอนนั้นมันคืออุบัติเหตุ อย่างน้อย เธอพยายามบอกตัวเองอย่างนั้นเสมอ แต่ลึกๆในใจมินรู้ว่ามันไม่ใช่ แสงดาวค่อยๆถูกเมฆกลืน เสียงลมเปลี่ยนเป็นเสียงครางเบาๆเหมือนใครกำลังร้องไห้ในความมืด มินถอยหลังอีกก้าวน้ำในลำธารเย็นเฉียบไหลผ่านปลายเท้าของเธอ พี่ ที่ต้องการอะไรจากฉัน เสียงของเธอสั่นเครือจนแทบไม่ออกเสียง ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วที่เย็นจัดแตะลงบนแก้มของมิน เธอรู้สึกเหมือนร่างกายถูกดูดเอาความอบอุ่นออกไปทั้งหมด แสงดาวสะท้อนบนดวงตาของเขา ไม่ใช่แสงแห่งชีวิต แต่เป็นประกายเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งที่กำลังละลายในมือ คืนที่ฝนตอกอ เธอจำได้ไหม เสียงของเขาดังขึ้น เสียงนั้นต่ำลึกและแผ่วเหมือนมาจากใต้ดิน มินส่ายหัว ฉันไม่อยากจำ มันจบไปแล้ว ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาไม่ใช่เสียงที่มินจำได้ มันแหบพร่าเหมือนผ่านการฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายปี ไม่มีอะไรจบลงหรอกมิน ทุกคืนที่ดาวดวงนั้นยังส่องอยู่ ฉันยังอยู่ มินถอยหลังอีก แต่พื้นใต้เท้าเริ่มลื่นจากโคลน เธอล้มลงมือทั้งสองแปะลงบนดินเปียกชื้น กลิ่นดินกลิ่นควันไฟและกลิ่นเลือดจางๆปะปนกันในอากาศ ที่ธันวา ฉันไม่ได้ตั้งใจ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอพูดทั้งที่เสียงสั่น แต่แววตาของชายตรงหน้านั้นไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เธอคิดว่าฉันต้องการให้อภัยหรือ ไม่ ฉันต้องการให้เธอจำ ทันใดนั้นลมแรงพัดจนต้นไผ่รอบไผ่รอบส่งเสียงดังเสียดหู ไฟในบ้านไม้ดับลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงแสงดาวดวงเดียวที่ลอยอยู่เหนือศีรษะพวกเขา มินรู้สึกเหมือนเวลาหยุด เสียงจิ้งหรีดเสียงน้ำไหลทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นรัวในหู เธอยังจำได้ไหมว่าฝังฉันไว้ตรงไหน เสียงนั้นดังขึ้นข้างหู ทั้งที่เขายังยืนอยู่ตรงหน้า แต่เธอกลับรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบอยู่ข้างหลัง มินหันขวับ รอบตัวไม่มีใคร เธอเริ่มหอบหายใจแรง เท้าของเธอก้าวถอยโดยไม่รู้ตัวจนสะดุดรากไม้ล้มลงไปอีกครั้ง ในความมืด เธอเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ เหมือนบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา มือซีดขาวค่อยๆโผล่พ้นน้ำ ตามด้วยแขนและร่างของชายที่สวมเสื้อเหมือนในคืนนั้น น้ำไหลออกจากปากของเขา ในตายังเปิดกว้างจ้องตรงมาที่เธอ อย่ามา มินร้อง แต่เสียงของเธอกลับเบาและแตกพร่า ร่างของเธอสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่ไหว ชายคนนั้นค่อยๆเดินขึ้นจากน้ำ ทุกก้าวที่เขาเหยียบดินและโคลนกระเด็น อากาศรอบตัวเย็นลงจนเหมือนฤดูหนาวกลับมา มินวิ่งหนี เธอพุ่งไปทางบ้านไม้หลังเล็ก แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่เห็นทำให้เธอหยุดนิ่ง ในบ้านไม่มีสิ่งของใดๆ ไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ไม่มีภาพถ่ายที่เคยแขวน มีเพียงโลงไม้เล็กๆตั้งอยู่กลางห้อง และบนโลงนั้นมีป้ายชื่อของเธอ มินถอยหลังช้าๆ ไม่ มันไม่จริง เสียงหัวเราะของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องไปทั่วบ้าน เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัวเหมือนเข็มแทง เธอจำไม่ได้หรือมินว่าเธอก็ไม่ได้รอดจากคืนนั้น มินส่ายหน้าแรง ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันหายใจอยู่ แต่เมื่อเธอยกมือขึ้นมาดู เธอเห็นนิ้วมือซีดขาวโปร่งใสและมีหยดน้ำเกาะอยู่ เธอกรีดร้องสุดเสียง ประตูบ้านปิดลงเองอย่างแรง แสงดาวจากหน้าต่างดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง ในห้องนั้นมีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบโลงไม้ และเสียงกระซิบที่ดังข้างหูของเธอ คืนนี้ ดาวจะดับและเธอจะจำได้ทั้งหมด เสียงหัวใจของมินเต้นแรงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือเสียงหัวใจของคนที่เพิ่งตระหนักว่า เธอไม่เคยมีชีวิตอยู่เลยตั้งแต่คืนนั้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง โลงไม้ค่อยๆเปิดออก แสงดาวเพียงดวงเดียวบนท้องฟ้าส่องลอดลงมา สะท้อนบนหยดน้ำที่ลอยอยู่ในอากาศ ในแสงนั้นมินเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงข้าม รอยยิ้มเศร้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ตอนนี้ เธอจำได้แล้วหรือยังว่าคืนฝนนั้นเกิดอะไรขึ้น เสียงของพี่ธันวาดังขึ้นอีกครั้ง เบา แต่ชัดเจน เราทั้งคู่ไม่เคยออกจากคืนนั้นเลย แสงดาวค่อยๆจางหาย เสียงลมเงียบลง เหลือเพียงความมืดและเสียงสะท้อนของคำพูดสุดท้ายที่ลอยอยู่ในอากาศ แสงดาวในคืนหม่นจะส่องให้เฉพาะคนที่ยังติดอยู่ระหว่างสองโลก และจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิท เสียงลมเงียบลงอย่างช้าๆ ความมืดปกคลุมทั่วทั้งทุ่ง เหลือเพียงเสียงหัวใจของมินที่เต้นเบาๆราวกับกำลังจะหยุด เธอยืนอยู่กลางลำธาร น้ำเย็นเฉียบไหลผ่านข้อเท้า แสงดาวดวงเดียวบนฟ้าส่องลงมาที่เธอ เหมือนแสงสุดท้ายที่มอบให้กับคนหลงทาง มินมองเห็นที่ธันวายืนอยู่ตรงข้าม ร่างของเขาเริ่มโปร่งใส รอยยิ้มอ่อนโยนแทนที่แววเย็นชาที่เธอเคยเห็น มันถึงเวลาแล้วมิน เสียงของเขานุ่มและอ่อนโยนกว่าครั้งไหนๆ เธอจำได้แล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น มินหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพทุกอย่างในอดีตหวนกลับมาอย่างชัดเจน เธอจำได้ว่าในคืนนั้น ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทาง พวกเขาทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย คำพูดที่เธอพูดออกไปในอารมณ์ทำให้พี่ธันวาวิ่งออกไปในพายุ เธอวิ่งตาม แต่พื้นลื่นและมืดสนิท เสียงฟ้าผ่าดังก้องเหนือหัว จากนั้น เธอก็จำได้แค่ว่าเห็นร่างเขาล้มลงไปในลำธาร และเธอเองก็พลาดลื่นล้มตามไป ไม่มีใครรอดในคืนนั้น มินลืมตาช้าช้าใบหน้าเธอเปียกชุ่มด้วยน้ำตา ฉันจำได้แล้ว พี่ไม่ต้องรอฉันอีกต่อไป พี่ธันวายิ้ม ฉันไม่ได้รอเพื่อให้เธอกลับมา แต่รอเพื่อให้เธอรู้ว่าเราไม่ต้องกลัวอีกแล้ว แสงดาวส่องลงมาสว่างจ้า ทั้งสองยืนมองหน้ากันในความเงียบ ลมหายใจของมินเริ่มเบา แต่หัวใจกลับรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงกระซิบดังขึ้นจากสายลม เหมือนเสียงของธรรมชาติที่กำลังกล่าวลาผู้เดินทาง ทุกชีวิตที่ดับลงจะกลายเป็นแสงหนึ่งบนท้องฟ้า ร่างของพี่ธันวาค่อยๆละลายไปในแสง มินยื่นมือออกไปแต่แต่สัมผัสได้เพียงอากาศ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณ ที่ไม่เคยจากฉันไปจริงๆ จากนั้นแสงดาวดวงเดียวบนฟ้าก็ค่อยๆทอแสงเจิดจ้า ก่อนจะสลายหายไปในอากาศ ทุ่งข้าวกลับมาเงียบสงบ เสียงน้ำในลำธารไหลเอื่อย กลิ่นดินหลังฝนหอมอบอวลทั่วอากาศ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบดอกไม้ป่าบานอยู่ตรงลำธาร มีเพียงดอกเดียวที่ส่องประกายภายใต้แสงอาทิตย์ เหมือนดาวที่ยังคงส่องอยู่แม้ในยามเช้า และในลมหวนที่พัดผ่าน บางคนได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เราจะพบกันอีก ใต้แสงดาวดวงเดิม